สวัสดีครับผมนายนิพนธ์ นาสายนามสามแปดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด นะครับ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาทีนะครับ วันนี้ก็ทั้งวันนะครับก็ไป เอ่อรอคะแนนนะครับของ กีฬาสนุกเกอร์นะครับ ก็ตั้งแต่ เช้านะครับก็ตื่นไปที่ตึกเอ่อ วิทย์เอ่อตึกคอมนะครับ โดยไป ไปลงชื่อแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ตอนสี่โมงค่อยออกไปใหม่นะครับ ก็ไปคุมครับ ก็นานครับวันนี้ทั้งวันครับ ถึงหกโมงแลงกัก ไม่เหนื่อยครับ แต่ว่า มันมันน่าเบื่อครับ มันไปนั่งดูเขาเฉยๆแล้วมัน มันก็ ทั้งวันแหละครับ มันนั่ง นั่งก็น่าเบื่อ ก็ ก็ สนุกดีนะครับ แต่ว่ามันน่าเบื่อ ก็คงจะแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าอีกก็ นอนแต่เว็นดอก บ๊ายบายจุ๊บ